เวลาที่เราทำอะไรครับ เราทำได้อย่างมากแค่ทำให้มันดีที่สุด ดีที่สุดแล้วมันเป็นยังไงมันก็เท่านั้น หน้าที่เราก็คือเราบอกตัวเองว่าเออทำให้มันดีที่สุด ดีที่สุดไม่ได้ดีที่สุดเพื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ และไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเราด้วย แต่ดีที่สุดณโมเมนต์นั้นที่เราทำได้ เพราะเราความสามารถไม่เท่ากันทุกวันนะครับ บางวันเหนื่อย มันก็ดีที่สุดได้เท่านี้
เฮ็ดอิหยังอะตัวนั้นมันโยดน้ำไปพร้อมมื้อนี้
เออ
เออ
พอจะพอดูอืม
อืม